ไม่รู้อะแต่ว่าไอ้ตัวอบจ
ดูกันก่อนครับ นี่ สวย
อืม
สวย
ไอ้เหยินนั่นโยนดีกันนี่หว่า
นี่แข่งแล้วเหรอ
นี่ครับมือตีครับ น่าจะไม่ยังไม่ตายังไม่ตุยครับ จะตีซ้ำครับ สัตหีบครับ
นี่ไง ไม่รู้อะแต่ว่าไอ้ตัวอบจ
แต่เข้ามาเดินมาดูก่อนเดินมาดูก่อน
ลายเดิมเลย
แบบนี้แหละ
ถ้าไปตรงนั้นน่ะลูกก็จะอยู่ตรงแก่น
เห็นไหม
มันไหล
มือตีครับอันนี้ตีแม่น แต่ก็ต้องดูกันก่อนครับ นี่ครับ แต้มใจเย็นเดินมาดูก่อน
เฮ้ยคอนโดตีป่ะไหนพี่แจ็ค
เยี่ยม เนี่ยก้าวเข้าใจแล้วก้าวดรอปได้เลยมันอยู่ เดี๋ยวไปชิงด้วยกันเอง นะ เจอกันเองเจอกันเอง
เราไปชี้ลายให้เขานะ
ก้าวแสดงหน่อยก้าว
เนี่ย
ติดเลยก็ได้รอบครับ เริ่มแก่นแตกตกรอบ สวย สองแต้ม เยี่ยม ฟุก
แกนผ่าแกน
ฟุกแล้ว เอาลูกฟุกก็ได้งั้นแต้ม ฝีมือไม่เอา แล้วแต่ครับได้หมดครับ โยนลากโยนอะไรได้ที่ไหน โอ้โหโดนหิน
เอาไง
ก้าวเหลือหนึ่งเหรอเอาครับขอบคุณครับ ดี10 เต็ม 10ครับ10 เต็ม 10 10 เต็ม 10แต้มเริ่มมาแล้วครับ ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวไปลุ้นทีมน้องคอสครับเข้า4ทีมนะครับ ก็เดี๋ยว2เขาได้2แล้วนะครับ3 4เกมครับน่าจะ4เกมครับ รางวัลลูกล่างด้วยนะ